เดพโก้ปูนดีชีวิตดี
ปูนกาว
เดพโก้ปูนกาวดีชีวิตดี
ยังไง
กาวมันแกร่ง
เหนียวหนึบหนับด้วยครับ
ปูง่ายแห้งไว
ไม่ร่อนครับยึดดีครับ
สะดวกสบายกับช่าง
งานราบรื่นครับ
ได้กลับบ้านไว
กลับไปหาครอบครัวที่บ้าน
เอ้าขาย เดพโก้กาวแกร่งเหนียวหนึบหนับปูง่ายแห้งไวไม่ร่อนสะดวกสบายงานราบรื่น กลับบ้านไวกลับไปหาครอบครัวแล้วถ้าไม่ได้กลับล่ะ
อุ้ย ไม่ได้กลับไม่ได้สิ
ทำไมถึงยังไม่ได้กลับ
แล้วตอนทำงานเคยเจออุบัติเหตุอะไรไหม
เจอก็เหล็กนี่แหละทับล้ม
ตัวสลิงอะนะ รัดมือ
ก็มีแค่เล็กๆน้อยๆครับค้อนตีมือตัวเองครับ
ไม่บาดเจ็บธรรมดานะครับเสียชีวิตเลยนะครับ
แล้วถ้ามันเกิดทำยังไง
เข้าโรงพยาบาลครับ
คือ
ถ้าไม่หนักก็ไม่ไป
แล้วลูกน้องพี่จ่อยมีประกันกันไหม
ไม่ครับ ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
อยากทำแต่เงินไม่ค่อยมี
ถ้าไม่ได้กลับ ยังไง
นอกจากปูนกาวที่ดีแล้ว เราให้อะไรพี่ๆได้อีกบ้าง ให้เสื้อ ให้ร่ม ให้หมวก ให้ถุงผ้า และนี่จะเป็นครั้งแรก ที่ปูนกาว จะให้ประกันอุบัติเหตุ ที่จะคุ้มครองพี่ๆทุกคน ให้ทำงานได้อย่างสบายใจ เพราะสำหรับเรา ปูนกาวดี ชีวิตดี คือการทำงานได้โดยไม่ต้องห่วงหน้า ไม่ต้องห่วงหลัง ป้าสมานผมขออีกทีนะครับ
เดพโก้ปูนกาวดีชีวิตดีค่ะ